สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ เมื่อนี้ ได้มาจากทางดอนตาลนะครับสิพาเขาอำเภอชานุมานนะครับ มาถักทางมุกดาหารนะครับ ดอนตาลนะครับมุ่งหน้าไปทาง บ้านหนองผือนะครับเขาอุบลนะครับสิผ่านอำเภอชานุมานนะครับ ตอนนี้กำลัง ออกมาจากดอนตาลนะครับกับว่าท่านได้ฮอดบ้านห้วยกอกนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าบ้านห้วยกอกนะครับ ข้างๆที่เห็นอยู่ทางข้างทางขวามือนี่ก็ เป็นวิทยาลัยการอาชีพดอนตาลนะครับ แต่ก่อนเป็นวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหารสาขาดอนตาลนะครับ แต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็น วิทยาลัยการอาชีพของเจ้าของแล้วนะครับ เป็นของดอนตาลแล้วนะครับ ฝั่งทางขวามือนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือนี่ก็อาจจะเป็น เทคโนนะครับ ผมก็บ่เคยเข้าไปหรอกครับ เทคโนดอนตาลนะครับ ขวามือ ออกจากดอนตาลแล้วก็ สีเขานะ โอ้ยบ่แม่นโทษนะครับ ออกจากห้วยกอกแล้วก็ สีเขา นาสิดานะครับ เส้นทางนี่ก็สิมีรถ10ล้อแล่นหลายนะครับ พวกรถอ้อยรถอิหยังนะครับ เพราะว่า อ้อยเขาไปส่งมิตรผล หมกนะครับ เป็นรถ อ้อยนะครับ แต่ก่อนรถมันก็แล่นกันไปแล้วครับ แต่เดี๋ยวนี้อยู่ชนุมานเองเพิ่นมีโรงแป้งเองแล้วนะครับรถมันก็บ่ได้ขึ้นนะครับ ขึ้นแต่รถอ้อยนะครับ ตอนนี้กำลังสิเข้าเขตนาสิดานะครับ เขตนาสิดาก็สิมี ด่านของสภ.ชนุมานนะครับ อยู่ ข้างหน้านี่นะครับ เป็นด่านแรกเลยนะครับสภ.ชานุมานนะครับ ก็เป็น ปิยะนำโชคนะครับก่อสร้าง นะครับฝั่งทาง ซ้ายมือนะครับ ก็เลยไปนี่ครับบรรยากาศ แถวนี้เพิ่นก็ปลูกพริกปลูก อิหยังนะครับ เป็น ธุรกิจเกษตรนะครับ ของชาวบ้านมนาสิดาเลยนะครับพวก ปลูกพริกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าในแหล่งชุมชนของมานาสิดานะครับ มีนาสิดานอกกับนาสิดาในนะครับ <coughs> ครับมานาสิดา ชุมชนมาทางในก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ นี่ก็ริมถนน ฝั่งทางขวามือนี่ก็เป็นร้านอาหารเคพีนะครับ ทางซ้ายมือนี่ก็เป็นมานาสิดานะครับ ตอนนี้ออกจากนาสีดาไปก็สิมุ่งหน้าเข้าบ้านศรีสมบูรณ์นะครับ ก็สิไปเจอบ้านศรีสมบูรณ์อยู่ในเขต เทศบาลนะครับ มันก็เริ่มเข้าเขตชานุมานนะครับฝั่งทางซ้ายเมื่อกี้แลนผ่านเมื่อกี้นี่ก็เป็นสถานถ้ำนะครับ ก็เริ่มเข้าแล้วครับ เข้าเขตของบ้านศรีสมบูรณ์นะครับ ก็เริ่มมีบ้านคนนะครับ ขยับออกมาอยู่แล้วนะครับ ข้างนอกกับความเจริญก็กำลังขยับออกมานะครับ ความเจริญก็กำลังขยับออกมาทางศรีสมบูรณ์นะครับเลื่อน ขยับมาเรื่อยๆบ้านคนก็เกิดมาเรื่อยๆนะครับทรัพยากรบุคคลก็ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยนะครับ ถมไห่ถมหน้านะครับปลูกเฮือนปลูกซ่านนะครับ ปฏิภาณแฮปปี้การ์เด้นนะครับ อยู่ฝั่งทาง ซ้ายมือนะครับลาด คาแค่ แล้วนั่นก็ที่เข้าเขตชุมชนนะครับ ของบ้านศรีสมบูรณ์ นะครับ เริ่มเขาครับเขตชุมชนนะครับ หน่วยงานราชการร้านค้า สิเริ่มเข้าไปทางในนี่แหละครับเริ่มหลายได้บาทนี่ <coughs> ครับเริ่มมีเกาะแล้วครับ เริ่มมีร้านค้าแล้วนะครับ ออกมาเดี๋ยวผมจะอธิบายนี่เป็นบ้านพักคู่นะครับฝั่งทาง ซ้ายมือเมื่อกี้นะครับ อธิบายบ่ทันนะครับแลนกายก่อน ฝั่งทางซ้ายมืออีกนี่ก็จะเป็นธกสนะครับ เป็นธกสนะครับเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ มาในฝั่งทางขวามือสิฮอดนี่นะครับ กำลังสิฮอดนี่ครับ เป็นโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาล ฝั่งทางซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลชานุมานนะครับ โรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ แล้วก็ติดกันกับโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นวัด ติดกับโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นวัดเลยนะครับตัวนี้แถวนี้สิเป็นหน่วยงานราชการนะครับเป็นร้านค้าร้านขายก็หลายเลยครับแถวนี้ ฝั่งทางขวามืออีกเป็นที่ว่าการนะครับนี่ครับ องค์กรเนี่ยเป็นที่ว่าการ ต่อจากที่ว่าการไปเป็นป่าไม้ ฝั่งทางขวามือ เป็นหน่วยงานราชการนะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นบ้านเรือนคน ร้านค้าร้านขายนะเป็นป่าไม้ต่อโดยประปานะครับประปาส่วนภูมิภาค นะครับซ้ายมือคือกัน ขวานี่เป็น เนื้อย่างนะครับเนื้อย่างดอนตาล ขวามืออีกนะครับอันนี้ขวามืออีกก็เป็นอพสนะครับองค์การทหารผ่านศึก ต่อจากองค์การทหารผ่านศึกไป ก็สิเป็นโรงเรียนชวนะครับหรือชานุมานวิทยาคม โรงเรียนชานุมานวิทยาคม วันนี้ขวามืออีกต่อจากโรงเรียนชานุมานวิทยาคมก็สิเป็น โรงเรียนอนุบาลชานุมานนะครับตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลชานุมานฝั่งนี้ก็เป็นตลาดนะครับ ตลาดมิตรภาพไทยลาวตลาดสด ชานุมานตลาดสดเทศบาลชานุมานนะครับ ตรงไป ต่อจากโรงเรียน อนุบาลชานุมานนี่ก็เป็นเจ้าปู่เมืองแสนนะครับเป็น ที่เคารพนับถือของชาวชานุมานและก็หมู่บ้านใกล้เคียงนี่นะครับ7 8 9หมู่บ้านนี่แหละครับ แล้วก็เป็นร้านค้าร้านขายนะครับบ้านนี้ ซ้ายมือขวามือนะครับ มือขวามือเป็นร้านค้าร้านขายเบิด ร้านขายยาร้านขายอาหาร ฝั่งทาง ขวามือเอ้ยซ้ายมือนะครับบัดนี้ซ้ายมือลงไปก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับสำนักงานเทศบาลนะครับกศน.นะครับการศึกษานอกโรงเรียนลงในเบิดครับ ตรงไป ฝั่งทางขวามือบาดนี้ครับ มันเป็นศูนย์เด็กนะครับเป็นศูนย์เด็กนะครับเป็น สำนักงาน กองสาธารณสุขนะครับของเทศบาลและสิ่งแวดล้อมนะครับ ผมก็จะบ่พาไปไกลนะครับผมจะพาไปฮอดแค่สะพานของไอ้ ก่อนจะฮอดปั๊มน้ำมันปตท.นะครับแล้วผมจะพาเลี้ยวขวาไปนะครับเพราะบ้านผมอยู่หันนะครับพาไปเบิ่งถนนใหม่ก่อนนะครับ นะครับผมพาเลี้ยวขวานะครับเอ้ยเลี้ยวซ้ายด้วยครับพาเลี้ยวซ้าย เบิ่งถนนใหม่นะครับ เลี้ยวซ้ายปุ๊บนะครับ เป็นถนนทำใหม่นะครับ ถนนเฮ็ดใหม่นะครับไป มีสนามกีฬาด้วยครับอยู่ในนี้ครับคนก็มาเล่นหลายนะครับ สนามกีฬาคนก็มาเล่นหลายนะครับ ทางขวามือก็เป็นบ้านผมนะครับทางซ้ายนี่ก็เป็นสนามกีฬานะครับ ครับผมจะปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยด้วยครับของชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานครับ สวัสดีครับ